สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้ตั้งหัวข้อไว้ว่าเสียงบ่นจากคนรากหญ้านะครับผม เรื่องราวที่จะมาพูดถึงวันนี้ก็คือเรื่องราวสภาพความเป็นอยู่ของสังคมในประเทศของเรานะครับผม ช่วงนี้ข้าวของขึ้นราคากันว่าเป็นว่าเล่นนะครับผมโดยเฉพาะเนื้อหมูที่เป็น Talk of the Town ที่กำลังพูดถึงกันในทุกๆวงการว่าเนื้อหมูแพงนะครับผมเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆก็แพงตามไปด้วยนะครับผมซึ่งรวมถึงสินค้าอื่นๆที่แพงมาต่อเนื่องครับผมอย่างเช่นน้ำมันพืช ปัจจัยในการผลิตในการทำเกษตร ประเภทปุ๋ยเคมีภัณฑ์ต่างๆมันขึ้นราคามานานแล้วนะครับแต่สังเกตได้ว่าสินค้าที่เป็นของนายทุนเนี่ยหรือสินค้าที่เป็นสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยมันขึ้นเอาขึ้นเอานะครับผมขึ้นทุกปีขึ้นทุกเดือนแต่สินค้าของคนรากหญ้าเนี่ยสินค้าของคนทำเกษตรเนี่ยมันไม่เคยขึ้นนะครับผมนานๆจะขึ้นสักครั้งหนึ่งขึ้นสักครั้งเนี่ยรัฐบาลออกมาโวยวายออกมา action นะครับผมแต่หมูแพงเนี่ยไม่มีใครออกมา action นะครับผมคนในรัฐบาลไม่มีมา action ไม่มีออกมาแก้ปัญหาก็ปล่อยให้มันแพงอยู่อย่างนั้นนะครับผมแต่ข้าวเนี่ยราคา5 บาททั้งกดดันทั้งประท้วงน้ำมันแพงคนออกไปกดดันนะครับก็ไม่มีใครสนใจแต่สินค้าอุตสาหกรรมเที่ยวนี้ขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลกลับนิ่งไม่พูดถึงนะครับผักชีแพงเมื่อ2 เดือนที่แล้วรัฐบาลสั่งทหารปลูกผักชีแต่หมูแพงช่วงนี้รัฐบาลกลับไม่สั่งให้ทหารไปเลี้ยงหมูมันเป็นเรื่องที่เราต้องรับสภาพนะครับผมคนไทยถ้าเราอยู่ในสภาพการเมืองแบบนี้สภาพสังคมมีวิธีคิดกันแบบนี้นะครับสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องทำใจแล้วก็ป้องกันตัวเองยังไงไม่ให้อยู่ในสภาวะที่เดือดร้อนเวลาของพวกนี้มันแพงขึ้นหรือของบางอย่างที่เราผลิตออกมาสินค้าเกษตรเนี่ยมันมีราคาถูกนะครับผมเราป้องกันตัวเองยังไงให้พึ่งพาตัวเองได้นั่นคือวิธีคิดและหลักการที่เราจะต้องเอามาใช้นะครับผมเพราะว่าสังคมไทยก็ต้องบอกว่ามันเป็นสังคมที่มันบิดเบี้ยวมานานแล้วนะครับผม มันไม่ถูกต้องเรื่องบางเรื่องแต่เราก็ยังอยู่ทนอยู่กับมันได้ เพราะว่า เรามีการปกครองในระบบแบบนี้นะครับผม ดังนั้น เพื่อนๆที่จะมาทำเกษตรเนี่ย เพื่อนๆต้องเข้าใจ สถานการณ์แบบนี้ที่เราต้องรับสภาพให้ได้ ว่าสินค้าที่เราผลิตที่เป็นสินค้าเกษตร ผลผลิตทางการเกษตร ราคามันไม่ขึ้น ราคากล้วย10 บาทก็ยัง10 บาทอยู่ ราคาข้าวเคยกิโลละ5 บาทมันก็เป็นอย่างนี้ทุกๆปี นะครับผมเราจะไปหวังว่า มันจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ขึ้นยกเว้นผลผลิตทางการเกษตรบางประเภท ที่ความต้องการในตลาดมันต้องการมากในช่วงเวลานั้น มันก็ขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวมันก็ลง นะครับเพราะฉะนั้นคนทำเกษตรเนี่ยมันก็ มีผลเสียก็คือเรื่องราคาสินค้านี่ เพราะฉะนั้นก่อนจะมาทำเนี่ย เพื่อนๆต้องเข้าใจสถานการณ์อย่างนี้ เราไม่สามารถที่จะไปกำหนดกลไกตลาดให้มันแพงได้ตามใจปรารถนา นะครับผมไม่เหมือนระบบของนายทุนซึ่งเขามีทุนเยอะ เลี้ยงนักการเมืองเลี้ยงข้าราชการทำยังไงก็ได้ที่ให้ มันเกิดกระแสแล้วทำให้สินค้าเขาแพงเขาทำได้ แต่ถ้าเป็นเกษตรกรเป็นคนรากหญ้าอย่างพวกเราเนี่ย เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ คือทำยังไงให้ขายแพงได้ที่สุดได้นานที่สุดเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องดีแหละนะครับผมทำยังไงให้ขายแล้วพออยู่ได้เนี่ย มันก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคนเราแหละของคนทำเกษตร เพราะฉะนั้นใครจะมาทำเกษตร ต้องเข้าใจสภาพการแบบ เพราะฉะนั้น เรา ต้องหาวิธีที่จะ พึ่งพาตัวเองหมูแพง เราก็ จะไปบอกว่าเลิกกินหมูเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นดราม่าอีกก็คือเรากินให้มันน้อยลง เราก็ไปกินเนื้อปลาที่เราเลี้ยงไว้เองกินผักกินหญ้ากินผลไม้ที่เราปลูกไว้เอง นั่นคือวิธีคิดแล้วก็ วิธีแก้ปัญหาในแบบ คนรากหญ้าอย่างเรา นะครับผม เพราะฉะนั้น ถ้าทุกอย่างมันเป็นวิกฤต หลายระลอกหลายระลอก ซ้ำมาเรื่อยๆแบบนี้ผมเชื่อว่า คนที่ใช้ชีวิตในเมืองเนี่ย เขาก็ย่ำแย่ ยาวนานแล้ว ยิ่งมาระลอกนี้อีก โอกาสที่จะป้องกันตัวโอกาสที่จะอยู่รอดเนี่ยมันยิ่งลำบากขึ้น เงินที่จะเอามาใช้เนี่ยมันก็น้อยลง นับวันก็จะเป็นหนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่รายได้ไม่เคยขึ้น เพราะฉะนั้น ข้อดีข้อเสียข้อเนี่ยมันก็เป็นข้อดีของคนที่อยู่ในชนบทคนที่ใช้ชีวิตแบบเกษตร เพราะว่า ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเนี่ยมันไม่ได้มากเหมือนคนในเมือง มันก็จะช่วยลดปัญหาตรงนี้ได้บ้างนี่มันก็เป็นข้อดีนะครับผม คนอยู่ในเมืองความกุ้มความเครียดเรื่องรายได้เรื่องของแพงเนี่ยมันก็มีเยอะ แต่คนทำเกษตรเนี่ยความเครียดเรื่องพวกนี้มันบำบัดด้วยธรรมชาติเพราะว่าคนทำเกษตรอยู่กับธรรมชาติ นะครับผมเสียงนกเสียงกาเนี่ยอย่างผมอัดคลิปเสียงเนี่ยเสียงนกเต็มสวนไปหมด มันก็แทรกอยู่ทุกคลิปที่ผมทำสวน ที่ผมทำคลิปออกไปเนี่ย เพื่อนๆลองสังเกตเถอะมันจะมีเสียงนก อยู่ทุกคลิปของผมนะไม่มีวันที่บอกจะให้เสียงแบบเงียบๆนะกูจะอัดคลิปนะมึงอย่าเพิ่งมารบกวนตอนนี้ไม่มีนะครับผมทุกคลิปผมเนี่ยผมจะมีเสียงนกตลอดนกเขานกเอี้ยงนกกระเหว่าอะไรเนี่ยมีหมดเสียงนกพวกนี้มีหมด เพราะฉะนั้น ทุกอย่างบนโลกนี้มันมีทั้งข้อดีข้อเสียคนในเมืองก็มีรายได้ดีข้อเสียมันก็คือเนี่ย ไอ้วิกฤตแบบนี้นะก็ทำให้อยู่ลำบากขึ้น แต่คนทำเกษตรถามว่าอยู่รอดไหมวิกฤตแบบนี้ มันพออยู่ได้ มันพออยู่ได้แล้วคนทำเกษตรส่วนใหญ่จะเป็นพวก ใช้น้อยกินน้อยไม่ค่อยได้กินมากเพราะว่า เขาไม่ได้ทำงาน คือทำงานหนักก็ทำงานหนักก็มีบ้างทำงานหนักบางคนก็ทำงานหนักเยอะแต่ว่าเวลากินเนี่ยมันไม่ได้กินแบบฟุ่มเฟือยนะครับผมไอ้ที่ไม่ได้กินแบบฟุ่มเฟือยเพราะมันไม่มี ตลาดหรือร้านรวงที่ให้ไปซื้อได้บ่อย เพราะว่า บ้านมันก็จะอยู่ห่างไกลที่ขายสินค้าไม่มีห้างสรรพสินค้าให้ช้อปปิ้งเพราะฉะนั้น ข้อดีแบบนี้มันก็ มันถือว่าเป็นความทุรกันดารไหม แต่มันก็เป็นข้อดีอย่างที่ทำให้เราใช้สอยน้อยลง นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งข้อดีที่ผมพูดหลายๆคลิป คนทำเกษตรเนี่ยมัน ถ้าชอบนะถ้าคุณชอบนะคุณจะมีความสุข กับชีวิตที่เป็นอยู่ ถึงแม้เรื่องบางเรื่องมันจะยากลำบาก แต่ คนทำเกษตรจะมีเรื่องที่มาบำบัดจิตใจบำบัดสุขภาพ เรื่องธรรมชาติเรื่องความเป็นอยู่ที่มันกินง่ายอยู่ง่ายเรื่องความเป็นอิสระ คือ ถ้าเราไปกินข้าวแพงนะโดนหัวหน้างานด่ามาอีกเนี่ย มันยิ่งเครียดไปใหญ่นะสำหรับคนทำงานเนี่ย แต่คนทำเกษตรมันไม่เครียดขนาดนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้น ความสุขคนทำเกษตรไม่ว่าจะเกิดวิกฤตใดๆนะครับผมมันก็ยังอยู่รอด ถึงแม้จะไม่มีเงินในกระเป๋ามากมายเหมือนคนในเมือง แต่ สิ่งที่ได้มาก็คือความสุขที่คนในเมืองหาไม่ได้ ครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็บ่นให้ฟังเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ